โอ้ขาหักอีกแล้วขาหักอีกแล้วพี่น้องโอ้ย เอาถิ่มสะดุ้งเลยพี่น้อง พันแล้วนะครับพันอยู่ตารางแล้วครับผม เราจะถาเบิงเราชิลาขึ้นฟังครับแม่ดองขั้นได้ตัวนี้ก็สิเป็นแต้มที่สองของเรานะครับ เขาต่อบ่ เอา ป่ามันมุดลงต่อว่าสั่นพี่น้อง สะดุ้งก็ลงไปของต่ออีกบานเนี่ย มันสิบ่ออกก่อนบ่เนาะเนี่ย มันยังพันอยู่อยู่บ่ พี่น้อง สะดุ้งพันอยู่กับต่อแล้วครับป่าก็จักอยู่บ่อยู่นะครับ เอาขั้นอยู่เพิ่นก็สิลากขึ้นมาให้เบิ่งแล้วครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาถ่ารุ่นน้ำกันมื้อนี้
เอามาได้ดอกขนาด
เอาได้บ่
มากินมาที
เอาโอ้อุ้มมาแล้วพี่น้อง ปลดได้แล้วบ่เนี่ย
เอาอยู่อ่ะ ดึงเบิดแล้วก็เปลี่ยนหาเส้นมา
เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> ป่าเทิงขอนครับกำลังเหี่ยวขึ้นมาเนี่ย โอ้
กูหลับปลาหาเส้นก้อนบ่อนั่น ลุงพูดได้หา ลุงน้อย แต่น้อย ไอ้ลูกเจ้าตีหาเส้นใหญ่อยู่ไหน
เรียบร้อยพี่น้องปลดได้แล้วครับ ต้องให้ทีมงานมาซอยนะครับผมเอาผู้เดียวนี้ เสียเวลาโดนเติบพี่น้อง
กาโลนิโมกะละ
เอาเบิ่งเพิ่นหอบขึ้นไปแล้วครับผม ทั้งสะดุ้งทั้งป่านะครับ